วันนี้จะมารีวิว gadget ของชุดนักศึกษาว่าการแต่งตัวที่ถูกระเบียบเนี่ยต้องมีอะไรบ้าง อันนี้คือจะ specific ว่าเป็นของผู้หญิงนะคะอ่ะอย่างแรกก็คือชุดนิสิต ซึ่งชุดนิสิตก็จะมี2ทรง เป็นทรงผู้หญิงแบบมันจะ curve เข้ามาแล้วก็ทรง boy ทรง boy คือมันก็จะแบบเป็นเชิ้ตตรงๆ อ่ะ อันนี้คืออะไรคะพี่กิวี
อันนี้คือกระดุมค่ะกระดุมที่จะต้องเป็นกระดุมของมหาลัยนะคะสำหรับผู้หญิงเนี่ยก็จะต้องมี
ผ้าเกี้ยว
ผ้าเกี่ยวใช่ แล้วก็ค่อนข้างที่จะติดยากนิดนึงแล้วก็ต้องมีเข็มกลัดนะคะก็คือเข็มกลัดผ้าเกี่ยวอีกเช่นกันก็คือผ้าเกี่ยวเต็มเลย
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ตุ้งติ้งซึ่งจริงๆหลายๆคณะเนี่ยเขาก็จะมีตุ้งติ้งเป็นของตัวเองด้วยนะคะแต่คณะเราไม่มี
ไม่มี ก็คือใช้ตุ้งติ้งของมหาลัย เวลาเดินมันก็จะแบบ เอ้ย โยกย้ายส่ายสะโพก
น่ารักดี
ซึ่งของที่ไอมีแต่กีวีไม่มี เอ้ย ของที่ไอไม่มีแต่กีวีมีคือ
เข็มขัดนะคะในวันนี้ใช่
เข็มขัดแล้วหัวเข็มขัดคืออะไรคะ
เข็มขัดก็เป็นผ้าเกี่ยว
ผ้าเกี้ยว ซึ่งผู้หญิงอ่ะจะใส่เป็นสีน้ำตาล เลือกได้ว่าจะน้ำตาลโทนไหน ส่วนผู้ชายก็จะเป็นเข็มขัดสีดำเงา และกระโปรงอ่ะอธิบายอีกทีว่ากระโปรงสีกรมกับดำอ่ะต่างกันยังไง
ส่วนใหญ่นะคะสีกรมเนี่ยก็จะใช้สำหรับฝั่งใหญ่ค่ะแล้วก็จริงๆทุกคณะใช่
เด็กบัญชี เด็กแพทย์
เอกวิทย์วาอะไรก็แล้วแต่คือทุกคณะใช้สีนี้หมดอะเอาจริงๆแต่ว่าด้วยความที่เด็กนิเทศเขาก็จะใส่สีดำกันใช่เป็นแบบ symbolic ของเด็กนิเทศนะคะ
ก็เลือกได้เหมือนกันว่านิเทศอ่ะจะเลือกใส่สีกรมหรือสีดำ ไม่ fix ไม่บังคับอะไรทั้งสิ้น หรือจะไม่ใส่ชุดนิสิตก็ได้เหมือนกัน